ท็อปดารณีนุชเผยข่าวดีลูกชายคนโตแต่งงานเตรียมส่งลูกๆนั้นบินออกจากอ้อมอกแล้วล่ะค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคุณท็อปดารณีนุชลูกชายคนโตอย่างคุณกลักได้มีการเปิดเผยนะคะว่าเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ซึ่งเป็นการโพสต์ภาพสุดแสนจะอบอุ่นในครอบครัว ยี่สิบหก พฤษภาคม คุณท็อปดารณีนุชเองนะคะ ได้เผยภาพพรีเวดดิ้งของลูกชายและลูกสะใภ้ลงอินสตาแกรมพร้อมเผยว่าพรุ่งนี้ลูกๆจะออกโบยบินเคียงคู่กันอย่างเต็มตัว แม่อาจจะสอนเจ้าตัวเจ้าตัวบินไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ต้องบินเอง รัก เคารพ เข้าใจ เสียสละ ให้อภัย เคียงคู่ ทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับคุณกัตและแฟนสาวด้วยค่ะ